ร้านกาแฟแคมปิ้งค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงร้านกาแฟแคมปิ้งแล้วนะคะ ที่นี่จะเป็นรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดของบ้านกูดนะคะ บ้านกรูดอาร์เคเดียค่ะ บ้านกรูดอาร์เคเดียรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ นี่ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นร้านสปานะคะ แล้วก็จะมาเป็นร้านกาแฟ นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็น canteen นะคะ ของรีสอร์ท ตรงนี้จะเป็นทางเข้ารีสอร์ทนะคะ ที่นี่จะเป็นกาแฟแคมปิ้งแล้วนะคะ มาถึงแล้ว เวลาที่เรามาที่นี่นะคะ เราจะมานั่งทานกาแฟแคมปิ้งที่นี่ค่ะ รถที่นี่วิ่งเร็วเนาะ นี่นะคะแคมปิ้ง จะเป็นมุมเล็กๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะแม่ค้าแคมปิ้ง นี่จะมีอยู่แค่นี้นะคะ แคมปิ้งกาแฟนะคะ กาแฟดำน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่จะมีนี่นะคะหน้าตาคนเนี่ยแม่ค้าคนสวยแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้ง coffee อาเมริอเมริกาโน่ค่ะ น้ำผึ้งนิดนึง
I ordered a lunch.